สวัสดีครับ ตอนนี้มาร์ตินอยู่นากาโนะนะครับ กินไอติม ด้วย เย็นมากแต่ว่าไอติมที่นี้อร่อยมากไม่เป็นไรก็เย็นก็ แล้วก็กินอะไรร้อนๆก็ได้ นากาโนะเป็นเหมือน แห่งไก่ฮาคุบะพรุ่งนี้กำลัง จะไปเล่นสกีนะครับ หิมะตก นี่น้อยตอนนี้ สวยมาก เหมือนสบายสบาย ผมมาเต็ม มีชุดไทยอยู่ในกระเป๋าตอนนี้กำลัง ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่ชุดไทยนั่นแหละ อร่อยมากนะ โอเคแป๊บนึงนะ มาถึงกำลังเปลี่ยนชุด เนี่ยตอนนี้มาตินใส่ชุดไทยเรียบร้อย นะครับ โอ้วัดสวยมากไอ้คุยมาที่นี้3 ครั้งแล้วตอนมาที่มาเล่นสกีก็ มานากาโนะด้วย มาดูวัด ไอ้จำไม่ได้ชื่อเซงโกจิอะไรประมาณนี้ครับ สวยมากใช่ไหมครับ ไอ้ผมถ่ายรูปแบบสุดไทย เอาสิให้ทีนี้ไม่เหมือนโอซาก้านะโอซาก้าร้อนกว่า อยากกลับเมืองไทยเลยวันนี้ หนาว
ตอนนี้มาร์ตินกำลังไปที่ไหนนะ ชูกิยาเกะ อุ้ยไอ้พูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็น แค่ไปนอนที่ชูกิยากิ ชูกิยากิ ไม่รู้พูดยังไง ชูไกเกะชูไกเกะกองเกนโกเกน นั่นแหละ แล้วก็มีไอ้ก็จองแล้ว ห้องที่นู่นอยู่ที่ไหนนะอะไรซากุบะ ไปนอนที่นู่นนั่นแหละ ปีนี้หิมะตกเยอะมากไอ้กล้วยมาที่นี่สองครั้งไม่ค่อยมีหิมะประมาณนี้นะ โอ้อยากสกีจังเลยวันนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่สกี จะไปสกีพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้อยู่ในโรงแรมอะไร ฮากุบะแล้ว โอ้วิวสวยมาก ดูวิว ว้าวเลยตอนนี้ก็เล่นสกีได้เลย ที่นี่เอง ดีมาก โอ้มีความสุขแล้ว อยากเล่นสกีจังเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เล่นสกีแล้วอยู่กับเพื่อนเป็นคนฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็น พูดมานะ ตอนนี้เล่นแก้อะไรไม่ยาก เพราะว่าวิวสวยมากที่นี่นะครับ Ouais, je me rappelle, il était ici la dernière fois. Il me rappelle que j'étais ici. C'était super joli. Wouhou! Oh là là. วู้ฮู้ที่นี่หิมะตกเยอะมาก โอ้ย
Bon, après, il fallait s'y attendre avec toute la neige qui tombe là.
สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้อยู่ ที่ไหนนะฮากุระ47ว้าว อากาศดีมากวันนี้ อยากสกีจังเลย อยากเล่นสกีจังเลย ทีนี้สกีก็ไม่ค่อยแพงมากนะ เป็นราคาวันละประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณ2,000กว่าบาท แล้วก็เล่นสกีประมาณ800 บาทครับ เช่าสกี บูท ครับอันนี้ด้วยครับ ดูวิวหน่อยครับทุกคน มาที่มาเล่นสกีที่ฮากุบะนะครับ วิวสวยมาก เหนื่อยนิดหน่อยวันนี้สกี วันนี้มาเล่นสกี 8 โมงเช้าเดี๋ยวนี้ประมาณ10 โมงครึ่งแล้ว หนาว หนาวด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่หนาวมาก ปกติมัน ก็ดีนั่นแหละ ไม่หนาวมาก มาร์ตินมีความสุขมาก เมื่อวานเป็นวันเกิดมาร์ติน และได้เล่นสกีใน วันเกิดนั่นแหละ เมื่อวานเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นั่นแหละ ตอนนี้นะครับ จะพาไป โตเกียวแล้วคืนนี้ พักที่ นากาโนะ แล้วก็ พรุ่งนี้ตอนเช้าไปโตเกียวกับชินคันเซ็น ชินคันเซ็นเป็นรถไฟที่ไปเร็วมากในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะ แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้